สวัสดี พี่ๆที่ชื่นชอบชวนชมทุกท่านนะครับผมในช่องสวนชวนชมน้องเฌอร์ลินนะครับ วันนี้ผมพามารับชมนะครับที่สวนพี่ท็อปเกษตร DIY นะครับ เดี๋ยวพี่ๆที่ติดตามก็น่าจะ อยากทราบกันนะครับว่าพี่ท็อปนะครับ ทำไมถึงมาเล่นชวนชมนะครับ แล้วก็ส่วนมากจะเห็นพี่ท็อปจะโพสต์แต่ราชินีกิ่งตอนนะครับ พี่ๆที่ติดตามกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ ขอสัมภาษณ์นิดนึงเป็นการพูดคุยกัน สวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงมายังไงพี่มา เห็นแต่ราชินีกิ่งตอน
ครับผม ก็ เอาเป็นว่าทำไมถึงเลี้ยงใช่ไหมทำไมถึงชอบราชินีใช่ไหม
ครับ ครับพี่
มัน จริงๆเราเลี้ยงตัวอื่นไม่เก่ง <laughs> ใช่ใช่ยิ่งแกะยิ่ง
เราเลี้ยงตัวอื่นไม่เก่ง
พวกอาลาพวกเนี้ย ส่วนใหญ่เลี้ยงมันชอบเน่า
ครับพี่ อ๋อ
มันไม่ใช่ว่าสายพันธุ์อาลาพวกนี้ไม่ดีนะ
ครับพี่
แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าพื้นที่เรามันจำกัด
อืม
แสงมันไม่พอ หนึ่งแสงมันได้รับแสงแดดไม่พอ แล้วก็ สองช่วงคืออยู่แถวชลบุรีฝนมันตกบ่อยเนาะ
ครับพี่
แล้วก็คือดินมันจะไม่ค่อยมีโอกาสแห้งอ่ะ พอมันไม่แห้งมันเลยชอบทำให้พวกไม้รากตะขาบอาลาพวกเนี้ยเราปลูกแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จ
มันไม่ตอบโจทย์เรา
ใช่
อ๋อด้วยเรื่องพื้นที่
ใช่ ใช่ก็เลยพลิกผันมาปลูกทรงสูง
อืม ครับ
มาทำทรงสูงเพราะว่าคือรากตะขาบเนี่ย มันจะ มีทั้งข้อดีข้อเสีย
ครับพี่
ครับข้อดีก็คือมันสวยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
รากสวยพวกอาลาพวกเนี้ยรากมันสวยกิ่งมันสวยอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าเรามองกลับกันว่าถ้าสมมติว่าไม้มันมีรากอยู่5เส้นอย่างเงี้ย มันเน่าไปเส้นหนึ่ง มันเป็นไม้ฟันหลอ
มันจะขาดไปแล้ว
ใช่มัน
อ๋อ
จะทำให้แบบโอ้โหจากไม้ที่แบบราคาดีๆหรือไม่ก็ที่เราหลงรักมันอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่
พอมันเป็นไม้ฟันหลออะไรพวกเนี้ยมันทำให้ คือมันจากเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากหัวไม้กลายเป็นหางไม้ไปเลย
อืม ทันทีเลย
ทุกคนก็จะด้อยค่าว่าเอ้ยไม้ตัวนี้ไม่สวย
ครับ
ใช่เราก็เลยมาเลี้ยงไม้ทรงสูงเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะขอแค่สูงก็ทำได้ทำราคาได้
อ๋อ
ใช่ครับก็คือจะไม่ซีเรียสเลย แล้วอีกอย่างพุ่มอะไรมันก็เดี๋ยวเขาเอาไปทำต่อ ทีนี้มันทำให้เราพอเริ่มปลูกทรงสูงปุ๊บ
ครับพี่
ขายได้ต้นแรก มันทำให้เราแบบมีความสุขเฮ้ย มีคนซื้อเราด้วยเหรอทั้งที่เราเองก็ไม่ใช่สวนใหญ่อะไรพวกเนี้ย
ครับครับ
ก็เลยมี กำลังใจทำไม้
อืม
ครับ ก็เลยทำมานั่นแหละทีนี้ก็ด้วยความที่
อืม
เราไปเห็นบอนไซเนาะ
ครับ
พวกบอนไซน่ะ มันสวย มันเป็นไม้ใหญ่ที่ย่อลงมาเป็นไม้เล็ก ไม้ใหญ่ๆย่อลงมาอยู่ในกระถางเล็กๆมันสวยนะฮะตอนเราก็เลยว่า ชวนชมก็มีไปเห็นสวนของสวนอาจารย์ตั้มโคราชนะฮะ
ครับพี่
เฮ้ยชวนชมมันก็ทำได้นี่หว่า มันก็
อ๋อเกิดแรงบันดาลใจ
ใช่เราก็เลยลองทดลองซื้อมาก่อนต้นแรก
ครับพี่
ครับแล้วก็เผอิญว่าเราโชคดีหน่อยที่เราซื้อต้นแรกคือซื้อสุ่มเจอแบบรากสวยมา เวลาเราก็จะมีกลุ่มเนาะ
ครับ
เวลาเราอัพลงอะไรพวกเนี้ย เพื่อนๆก็จะบอกว่าสวยสวยอะไรเงี้ยมันทำให้เฮ้ยมันเรามีเพื่อนคุยนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่พี่นะ
ใช่ แล้วทีนี้เราเลี้ยงไปเรื่อยๆรู้สึกว่าแต่ก่อนผมอยู่ห้องเช่า มันจะมีช่องประมาณ2
อืม
เมตรนี่แหละแล้วโดนแดดประมาณ เกือบถึงเที่ยงแล้วมันก็จะไม่โดนเลยไอ้ราชินีอยู่ได้วะ
ครับ อ๋อ
ไม่เน่า
เออเออพี่ๆหลายๆท่านนะครับ
ใช่ ไม่เน่าครับ
อาจจะมีพื้นที่ ไม่เยอะมากนะอาจจะเป็นห้องเช่าหรือตึกพาณิชย์อะไรแบบนี้
อ่า ใช่ ใช่ใช่
นะ
ขอแค่
ตอบโจทย์เหมือนกันนะพี่ตอบโจทย์เหมือนกันนะ
ใช่มันคือมันทรงสูงอะมันตอบโจทย์ไปแล้ว
อ่ะ ครับ
ว่ามันไม่ได้ซีเรียสมันเน่าเราตัดทดขึ้นมาแล้วเราก็ปลูกได้มันก็ยังเป็นหัวไม้อยู่
ครับพี่
แต่ถ้าเป็นแบบรากตะขาบสวยๆเลย หายไปเส้นหนึ่งเนี่ยมันเหมือนคนฟันหลอเลยยังไงก็ไม่สวยละ
เออ
ใช่ท
เออเออี
นี้เราก็เลยว่าเอ้ยราชินีมันอยู่ได้วะ
ครับ
มันอยู่ได้แล้วทีนี้เราก็ปลูกมาเรื่อยๆตามความชอบนี่แหละครับ แต่ก่อนก็ยังทำไม่เป็นเนาะ
ครับพี่
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆจนแบบ ก็ซื้อเอาง่ายๆคือซื้อมาเรื่อยๆมันก็เลยทำให้เราเริ่มมีไม้จาก1ต้น2ต้น3ต้นคนที่เลี้ยงจะรู้ว่าเข้าแล้วมันออกยาก
ครับ
<laughs> คำว่าเข้าแล้วออกยากคือมันจะ
<laughs>
อดการซื้อไม่ได้ทีนี้เราก็ดู ทีนี้ผม มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าเราอยากทำไม้เก่งเนาะเรา ให้เราเลือกไม้ที่มันมีโครงสร้างที่แบบว่า มันไปต่อได้ แล้วก็มันทำได้ง่ายทีนี้ผมก็เลยยึดตัวนั้นมา
ครับพี่
ก็เอามาทำ พอทำปุ๊บ
อืม
มันมีคนถามซื้อเฮ้ย มันมีราคาวะเราขาย ไปเราได้ง่ายได้เงินมาจำนวนหนึ่งที่มันได้กำไรนิดๆหน่อยๆ
นิดๆหน่อยๆ
ใช่แต่
คือความสุขนะ
อาจารย์ผมบอกว่าให้ขายไปแล้วเราไปซื้อต้นใหม่มา
<chuckles>
เราจะได้ทำไม้2ต้น
อ๋อ
ใช่ถ้าสมมติว่าเราปลูกไม้ต้นเดียวปีหนึ่ง2ปี3ปีเรามีความภูมิใจแค่ต้นหนึ่งแต่ว่าเราผลิตมันออกมามีคนซื้อ2ต้น3ต้น4ต้นในปีหนึ่งเราจะมีโอกาสได้จับไม้4ต้น5ต้น
ครับ อ๋อ
มันก็เลยทำให้เราแบบ ซื้อมา เป็นเราจะเลือกซื้อไม้ที่แบบว่ามีโครงสร้างที่มัน เราไปต่อได้เราทำคือเราทำได้ในทรงนั้นน่ะ
ครับพี่
ใช่เราก็เลยซื้อมาผมก็เลย
นี่นะครับผม
ติดที่ซื้อไม้รากสวย
ครับ
เราซื้อมาเหมือนกัน ซื้อมาปุ๊บ แรกๆก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะ แต่ว่าก็ แรกๆอ่ะคือผมซื้อเยอะมาก
เยอะมาก
ใช่ซื้อเยอะมากแล้วก็พอซื้อมาปุ๊บ
<laughs>
ทำไมถึง ชำรากเป็นเนาะ
ครับ
เราซื้อมาปุ๊บบางทีเราไม่รู้เรารู้แค่ว่าเป็นราชินีกิ่งตอนเราซื้อเลยแต่มาถึงมันรากมันไม่สวย รากไม่สวยเราก็เลยตั
อืม
ดชำบ้างเน่าบ้าง คือเน่าก็ทิ้งเน่าก็ทิ้ง
ครับผม
ได้ก็โอเคอะไรเงี้ย มันก็เลยได้ทำบ่อยๆทำเยอะขึ้นเมื่อเราตอนนี้ผมย้ายเข้ามาอยู่ที่ใหม่มันมีพื้นที่ในการเลี้ยงนะครับ
เยอะขึ้นเนาะ
เยอะขึ้นแล้วก็มีแดดได้รับ
นะครับมีแต่ไม้สวยๆด้วยนะพี่ๆ
ใช่ใช่
เดี๋ยววันนี้ผมพามารับชมนะครับของ
ก็เลยมี
สวนพี่ท็อปนะครับ
มีพื้นที่เราก็เลย ลงทุนในจุดนี้ขึ้นไปแล้วเราก็หัดทืำบ่อยๆมันก็ถามว่าเน่าไหมมันเน่าแน่นอนครับมันก็มีเน่า
อ ม นี่เลย
มีเน่ามีเสียใช่
ที่มา ของพี่ท็อปนะพี่ๆที่ติดตามกันอาจจะไม่เคยได้ทราบเลยตรงนี้
อีกอย่างนะครับถ้าสมมุติว่า เรามีไม้ไม่เยอะเนาะ
<laughs> ครับ
แล้วเราอยากทำให้มันดูอลังการดูเยอะเราโพสต์ไม้ทีละต้น <laughs> ใช่ใช่
<laughs> เออ
เดี๋ยวพาดูไม้ก่อน
โอเคนะ พี่ต้นนี้กี่ปีแล้ว
ต้นนี้เอาจริงๆนะคือมีหลายคนถามมา ค่อนข้างเยอะเลยมือใหม่เนาะเราว่าถามว่าต้นนี้กี่ปีซึ่งมันจะบอกไม่ได้เลยว่าต้นนี้กี่ปี
อ๋อทำไมครับพี่
บางทีเราบังคับเขาอยู่ในกระถางเล็ก เขาจะไม่โตเลย
อืม
จะเลี้ยง5 ปี10 ปีเขาก็จะอยู่ในกระถางนั้น
อ๋อเข้าใจละผมเข้าใจละ
ใช่แต่ถ้าสมมติว่าคุณเรากระถางเราเนี่ยชุดนี้แบบเขาเอา อัปเดตอัพกระถาง up size
ครับ
เดี๋ยวมันจะโตแล้วมันจะโตขึ้นแล้ว
อืมอันนี้เพิ่งปลูกเหรอครับพี่
ตัวนี้เพิ่งปลูกใบเพิ่งมา
อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรนะครับพี่ราชินี
ราชินี
อ๋อราชินี
ส่วนใหญ่จะเลี้ยงราชินีครับเพราะว่า
ราชินีเนาะ
ด้วยความชอบด้วย ชอบบอนไซเป็นพื้นฐานนะครับ
ครับ
ก็อยากจะแนะนำมือใหม่นะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากทำเป็นเนาะ อยากให้ ดูไม้เยอะๆดูไม้เยอะๆ
อืม
ไปดูแล้วเรามาดูใส่กับไม้ตัวเองมันมีโครงสร้างเหมือนกันไหมแล้วก็ลองทำดู แต่แน่นอนครับแรกๆเราต้องทำลองผิดลองถูกอยู่แล้วนะครับไม่มีใครที่แบบทำได้เลยเนาะถ้าไม่ได้แบบไปเรียนมาจริงๆจังๆ
อืมใช่ใช่พี่
ใช่ ถึงจะเรียนมาก็ในห้องมันก็ไม่เหมือนกับทำจริงนะ
ปฏิบัติ
ใช่บางทีเราไปเรียนกับอาจารย์อยู่ภาคเหนืออะไรเงี้ย ซึ่งสภาพ ไอตัวเราอยู่ภาคใต้ภาคเหนือไม่ได้มีฝนอะไรเท่าไหร่ภาคใต้ตกทุกวันอะไรเงี้ย
ครับ
มันข้อมูลมันก็ต่างกันอยู่แล้ว ฉะนั้นแล้วนะครับก็ ดูหลายๆสวน ฟังเทคนิคหลายๆสวนแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับพื้นที่ของตัวเอง
นี่
ใช่
สำหรับ EP นี้นะครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับคือมาจากความชอบนั่นแหละ
<laughs> โอเคนะครับพี่
ใช่ครับ